ฮ้อนบ่ตาเทพเอ้ยแหม มื้อนี้ฝนบ่ตกติตาเทพแหม มีคนเอากับข้าวมาฝากอยู่ เออ 4 โมงแลง 4 โมงแลงแล้ว 4 โมงแลงเพิ่นก็สิตาเซิมเข้าเซิมเข้านั่นแหละ <laughs> ดูอาการแล้วน่าจะง่วง อาบน้ำแล้วเด้ แช่น้ำร้อนออกมาหม้องนั้นนี่ แช่น้ำร้อนออกมาหม้องนั้นนี่แหละ <laughs> ตาเพิ่นเซิมเข้าเซิมเข้าแล้ว ฟุกุไปเฮ็ดอิหยังไว้พุ่นหึ ไปเฮ็ดอิหยังไว้ ล้างจานกินแล้วก็ล้าง เอาคืออิ่มไวแท้ อืม เอาแนวเช็ดปากไปใส่ลูก หือ แนวเช็ดปากไปใส่ ข้าแต่เว้าอะไรกินข้าวลืมกินน้ำข่อย กินข้าวก็ลืมกินน้ำ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งกินทอดไก่เนาะลูกเนาะ กินทอดไก่กับไข่เหนียวเนาะ กินทอดไก่กับข้าวเหนียวแซ่บๆเนาะ ทาครีมนะลูก น่าจะได้ชุ่มชื่น บ้านตาเทพ ฝนบ่ตก บ่มีแดด แต่ร้อนน่าดู โอ้ย แต่ร้อนน่าดู อร่อยไหม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. หัวไหล่เข่า หัวไหล่เข่า มิมิ ฮานากุจิ มิมิ เมะ ฮานากุจิ <laughs> หัวไหล่เข่า มิมิ เมะ ฮานากุจิ <laughs> เจ้านั่นล่ะเฮ็ดให้ข้อยอยากนำ หาซื้อก็บ่ได้ แหม บัดทีนี้